ถ้าคุณกำลังมองหารถครอบครัววิ่งน้อยใช้งานน้อยฟรีดาวน์ผ่อนถูกเรามีให้คุณเลือกไม่ว่าจะเป็น Honda หรือ Toyota ที่สำคัญฟรีดาวน์ผ่อนถูกประวัติดีออกรถเริ่มต้น 6,500 บาทเท่านั้นต้องดูคลิปนี้ค่ะ สายครอบครัวไม่ควรพลาดนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าไม่ว่าจะเป็น Honda HR-V นะคะ Mitsubishi Xpander หรือ Toyota Innova Toyota Fortuner นะคะ ที่อยู่ด้านหน้าแต่ละคันก็คือรถแบรนด์หลักกู้ง่ายทั้งนั้นเลยที่สำคัญนะคะ ออกตัวก็ได้ราคานะคะ เพราะว่าเราขายรถเดิมเกรด A นะคะ ราคาถูกกว่าออกห้างคันหนึงไม่ต่ำกว่า 400,000นะคะ อย่างคันนี้นะคะ HRV สีขาวคันนี้เป็นปี 2018 ค่ะลูกค้า คันนี้นะคะบอกเลยว่าไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์น้องอยู่ที่ 79,000 เท่านั้นนะคะ 79,000 กิโลในราคา 539,000 บาทนะคะ ใครตามหา HRV สีขาวนะคะ จัดได้จัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราวนรอบคันคันนี้กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟหน้านะคะ หรือว่านี่เลยนะคะ ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ก็ได้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ ลูกค้า สีนะคะ ในส่วนของสี บอกเลยว่ารอบคันนะคะ ได้รถสวยแน่นอนร่องรอยการใช้งานมีบ้างที่สำคัญรถคันนี้ผ่านการตรวจรถโดนใจนะคะ ลงในเว็บไซต์ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูป้ายทะเบียนนี้กันได้เลย โครงสร้างของรถ 5 ดาวแน่นอนนะคะ ผ่านการตรวจเช็คค่ะลูกค้า เซ็นเซอร์หลังมีมาให้ 2 จุดนะคะ ด้านหลังนะคะ มีกล้องมองหลังให้ นี่เลยจ้า เปิดมานะคะ ด้านหลังฝาปิดก็หัวน็อตเดิมๆนะคะ ลูกค้า หัวน็อตเดิมนะคะ ถาดรองน้ำมีให้เบาะตอนกลางนะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะ ใครที่เดินทางตรงทางไกลอยากจะพักผ่อนนะคะ ก็สามารถพับเบาะเก็บได้ค่ะลูกค้า ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้า ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ เบาะภายในกว้างขวางนะคะ ไม่มีรอยขาดรอยเย็บนะคะ สภาพเดิมๆ เบาะตึงๆ แบบนี้เลยค่ะ ปุ่ม smart keyless มีให้นะคะ รุ่นนี้แค่เราถือกุญแจในมือก็สามารถปลดล็อกได้เลยนะคะ คอนโทรลด้านหน้าหรูหรากว้างขวาง เบาะปรับไฟฟ้าได้นะคะลูกค้า สตาร์ทอัตโนมัติ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode ประหยัดพลังงานนะคะ พวงมาลัยก็นี่เลยค่ะ ออปชั่นลูกเล่นเยอะแยะมากมายนะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปสีดำกันต่อเลยค่ะ สำหรับสีดำก็เป็นปี 2018 เช่นกันนะคะ ลูกค้าคันนี้ไมล์ 82,000 กิโล ไมล์แท้ทุกคันนะคะ ลูกค้าสีดำเดิมโรงงานค่ะ ร่องรอยการใช้งานมีบ้างเล็กๆ น้อยๆ แต่ถ้าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาเราไม่เอามาขายเด็ดขาดนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้100%เลยสำหรับรถของเรานะคะ ไม่มีรถย้อมแมวเด็ดขาดค่ะ คันนี้ 539,000 บาท ราคาเท่ากันเลยกับสีขาวนะคะ ใครสนใจคันไหนก็สามารถทักทายสอบถามปรึกษากันเข้ามาได้นะคะ ในส่วนของสีดำก็สวยไม่แพ้สีขาวเลยค่ะ ภายในเหมือนกันนะคะ เซ็นเซอร์หลังมีให้กล้องมีให้จ้า เดี๋ยวเราไปดูภายในสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ นี่เลยค่ะ เบาะนะคะ สภาพเบาะแบบนี้เลยสำหรับคันสีดำจ้า ไปดู control ด้านหน้ากันต่อค่ะ นี่นะคะ ด้านหน้านะคะ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าได้เหมือนกันค่ะ สเปคเดียวกันเลยนะคะ กับคันสีขาวรักชอบคันไหนก็ปรึกษาสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกเงื่อนไข ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ขอให้มีที่มารายได้จริงนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันที่อยู่ด้านหน้าประวัติดีจัดเต็มได้เลยค่ะ ไปต่อกันที่นะคะ Mitsubishi Xpander คันนี้เลยค่ะ รถครอบครัวที่ฟรีดาวน์ผ่อนถูกค่ะลูกค้า ใครอยากได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ฟรีดาวน์แล้วผ่อนถูกน้องเอแนะนำคันนี้เลยจ้ะ Mitsubishi Xpander ปี 2018 439,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะเบาะพับได้ 2 แถวเลยโฉมหน้านะคะก็แบบนี้ในส่วนของมิตซูลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยอยู่กับคนไทยมายาวนานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ก็แรงพอสมควรนะคะ ยางก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นค่ะลูกค้า วนรอบคันนะคะ ลูกค้าดูสีดูอะไรกันได้เลยของเรามีแค่ร่องรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้ามีเก็บงานเราก็เก็บงานให้ แต่ถ้าชนมาเก็บงานมาทั้งแถบเราไม่รับเข้ามาขายเด็ดขาดค่ะลูกค้า คันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลัง Mitsubishi Xpander คันนี้นะคะ มีกล้องถอยหลังให้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในรถคันนี้กันนะคะ นี่นะคะ เปิดมาคือสวยกริบค่ะลูกค้าหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับ อาร์คเดิมโรงงานนะคะ อาร์คเดิมโรงงานเบาะสวยๆแบบนี้เลยสองแถวหลังพับเก็บได้ค่ะลูกค้า เบาะพับง่ายๆเลยนะคะ แค่ดึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือผลัก นี่นะคะ สัมภาระเยอะนะคะ ก็สามารถดึงนะคะ ได้ทั้งสองแถวหลังเลย พับเก็บแบบนี้นะคะ เดินทางใกล้ๆสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องเช่าโรงแรมเลยนะคะอ่ะวนรอบคันกันต่ออีกหนึ่งรอบนะคะ ลูกค้า Mitsubishi Xpander ปี 2018 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 กว่าบาท จัดได้จัดเลยค่ะ หรือสายโตโยต้านะคะ สายโตโยต้าเราก็มีนะคะ ในส่วนของ โตโยต้านะคะอินโนวาคันนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัวสายโตโยต้าก็อินโนวาคันนี้ปี 2019 ค่ะลูกค้า อินโนวาปี 2019 นะคะ มาพร้อมกับรูปทรงที่นะคะ โฉบเฉี่ยว บอดี้ภายนอกสวยภายในกว้างขวาง โคมไฟใสๆนะคะ เดินทางยามค่ำคืนบอกเลยว่าใสแจ๋วกันเลยทีเดียว ในราคา 599,000 บาท ไมล์ 106,000 กิโลค่ะลูกค้า เช็ครถให้ เปลี่ยนยางตั้งศูนย์ให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ ลูกค้า ใครสนใจคันนี้ นะคะ รถผ่านการตรวจรถโดนใจนะคะ เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ รถโดนใจ ค้นหาป้ายทะเบียนได้เลยว่ารถกี่ดาว ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า นี่เลยจ้า ด้านหลังสวยๆโคมไฟนะคะ โฉบเฉี่ยวนะคะ ไฟเลี้ยวไฟ ถอยเราเช็คให้หมดแล้วค่ะ เซ็นเซอร์หลังมีให้ 2 จุดนะคะ เป็นเครื่อง 2.8G นะคะสำหรับคันนี้ 2.8G นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ฝาปิดหนักมากนะลูกค้า ขอบเดิมนะคะ ลูกค้าหัวน็อตเดิมๆขอบเดิมนะคะ ทุกจุดนะคะ นี่เลยหัวน็อตแต่ละตัวนะคะ ลูกค้า เบาะท้องแถว หลังพับได้เหมือนเดิมนะคะ ด้านหลังก็แขวนได้แบบนี้เลยนะคะ วางของได้เยอะสัมภาระได้เยอะนะคะ ในส่วนของปุ่มแอร์ ก็มียาวให้เลยทุกที่นั่งนะคะ เย็นฉ่ำกันทั้งคันเลย เดินทางใกล้ๆแนะนำเลยนะคะคันนี้ Toyota Innova นะคะ ปี 2019 599,000 บาท ประวัติดีฟรีดาวน์ได้ทุกคันค่ะ ไม่สนว่าราคาไหน ไม่สนว่าอาชีพอะไรขอให้มีที่มารายได้ปรึกษาได้เลยนะจ๊ะ คันนี้ร่องรอยตำหนิบอกเลยว่าแทบหาไม่เจอค่ะลูกค้ารถสวยกริบนะคะ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ 2 ปีนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักกันมาได้เลยนะคะ สามารถเช็คเงินดาวน์ยอดจัดยอดผ่อนก่อนเบื้องต้นได้เลยนะคะ อายุเท่าไหร่อาชีพอะไรนะคะ สามารถปรึกษาเซลล์เอมาได้เลยจ้า แล้วก็ที่อยู่ด้านหลังอีกคันหนึ่งเป็น Toyota Fortuner นะคะ ในส่วนของ Fortuner ตอนนี้น้องเอมีทั้งตัวขับ 2 แล้วก็ขับ 4 นะคะ ขับ 2 เพิ่งเข้ามาตอนนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ เดี๋ยวเราจะตรวจเช็ครถทำรถก่อนเดี๋ยวเอามาจอดให้นะคะ เปลี่ยนยางตั้งศูนย์ให้ก่อน คันนี้เป็นปี 2018 นะคะ 4 Wheel ปี 2018 4 Wheel คันนี้ 959,000 บาทนะคะ เป็น Fortuner นะคะ 4 Wheel นะคะคันนี้ คันนี้แต่งช่วงล่างให้นะคะ เป็นแสนเลยในส่วนของโช้ค Profender นะคะลูกค้า ประวัติดีคันนี้ออกรถเริ่มต้น 29,000 บาทนะคะ ฟิล์มเดิมรอบคันค่ะลูกค้า ยางใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ ประตูเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ลูกค้า ฝาท้ายเปิดปิดอัตโนมัติกล้องมองหลังมีให้ค่ะ กล้องถอยหลังมีให้นะคะ เบาะพับเก็บได้แบบนี้เหมือนกันนะคะ แขวนได้เลยนะคะ เดินทางใกล้ไกลหลาย ๆ คนนะคะ ตอบโจทย์สำหรับรถครอบครัวนะคะ เที่ยวยกครัวหรือทัวร์ยกแก๊งนะคะ แนะนำได้เลยค่ะ ฝากระโปรงก็ หัวน็อตเดิมทุกจุด ฝาปิดก็หัวน็อตเดิมนะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะคะ ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ฝาปิดก็เหมือนเดิมนะคะ แค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสนะคะ ลูกค้า ใครสนใจรถครอบครัวทั้งหมดที่น้องเอรีวิวไปนะคะ สามารถโทรตรงที่เบอร์ 0945989256 ค่ะลูกค้า 0945989256 ค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้ทุกคันที่อยู่ด้านหน้านะคะ ลูกค้า อยากผ่อนกี่บาทตั้งงบออกรถกี่บาท อย่าลืมนะคะ ทักแชทปรึกษากันเข้ามาได้เลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ฟรีนะคะ ทั่วประเทศ เอกสารครบ 3 วันอนุมัติมีบริการส่งรถให้จ้า อย่าลืมทักทายมานะคะ
เธอบอกว่าปิกาจูผมเล็กๆ น่ารักวาตานาเบะพาไปดูการ์ตูนที่ห้องอะพาไปดูน้องอาราเละถ้าอยากจะกินของแพงงั้นเธอต้องกินโอมากาเสะคิดถึงนะตัวเธอฉันยังคิดถึงแววตาเล็กๆ เธอบอกว่าปิกาจูผมเล็กๆ น่ารักวาตานาเบะพาไปดูการ์ตูนที่ห้องอะพาไปดูน้องอาราเละถ้าอยากจะกินของแพงงั้นเธอต้องกินโอมากาเสะคิดถึงนะตัวเธอฉันยังคิดถึงแววตาเล็กๆ เธอบอกว่าปิกาจูผมเล็กๆ น่ารักวาตานาเบะพาไปดูการ์ตูนที่ห้องอะพาไปดูน้องอาราเละถ้าอยากจะกินของแพงงั้นเธอต้องกินโอมากาเสะคิดถึงนะตัวเธอฉันยังคิดถึงแววตาเล็กๆ เธอบอกว่าปิกาจูผมเล็กๆ น่ารักวาตานาเบะพาไปดูการ์ตูนที่ห้องอะพาไปดูน้องอาราเละถ้าอยากจะกินของแพงงั้นเธอต้องกินโอ